ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่ น่ารักนับที่ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วครับ ก็เป็นแนวทาง16 กรกฎาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่าน ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นล่างแบบ2ตัวครับท่านใบนี้นะ ก็แบ่งปันก็ผ่านนะท่าน60423189ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน4 2 4 2 ก็ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน เป็ก 6ผ่าน8นะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับ ใบนี้แต้ม รวม3ตัวบน แต้มรวม3ตัวบนครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่ผ่านมาครับนะ แนวทางที่ผ่านมา สรุปแล้วก็ผ่านนะท่าน ผ่านแนวทางที่แล้วก็ ผ่านเต็ม3นะเต็ม3แนวทางที่แล้วก็ผ่านเต้น8นะท่าน ผ่านเต้น8นะเป็นแนวทางเต้มรวม110หน่วยนะ ผ่านเต้น8นะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม9เต็ม3เต็ม4เต็ม5เต็ม7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม9เต็ม3เต็ม4เต็ม7แบ่งปัน5ตัว5เต็มนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่ง ปัน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผ่านเต้น8นะ503ก็ผ่านเต้น8ต่อไปครับใบนี้ บ้านนี้มีรัก แบ่งปันแนวทางเด่นบน แบบ4ตัวครับนะ6 7 8 9 6 7 8 9นะ แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็7 8 9 0 7 8 9 0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8 9 6 7 8 9ก็ ขอบคุณอย่างมากนะขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยท่านนี้ครับท่าน ใบนี้ก็ แนวทางบ้านนี้มีรัก แบ่งปันแนวทางดับ10บน แบบ2ตัวนะท่าน ท่านก็ แบ่งปันดับ2แล้วก็ดับ9ดับ2ดับ9นะ แบ่งปันดับ2ตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณมากนะแนวทางที่แล้วก็ดับ6 8แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ29นะ29ก็ ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็ แนวทางบ้านนี้มีรัก ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยบนนะ หลักร้อยบนแบบ8ตัวนะ แบ่งปัน0 1 4 5 6 0 1 4 5 6 7 8 9 7 8 9 8ตัวครับ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่าน5หลักร้อยนะ ก็ อดีตก็มีหลุดบ้างนะอดีตก็มีหลุดบ้าง ไปต่อกันครับใบนี้ ก็ เจ๊ฝนนะเจ๊ฝน คนโคราช แบ่งปันแนวทาง บนสุดที่หนึ่งแบบ4ตัวนะ ก็แบ่งปัน5 6 7 8 5 6 7 8ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน7 8 9 0แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ ผ่าน0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 7 8ส่วนนี้ก็เป็นอดีตนะท่านสรุปแล้วก็ผ่านนะแนวทางบนเนาะ เจ๊ฝน คนโคราชนะ ขอบคุณมากครับต่อไปครับท่านผู้ชม ต่อไป ท่านนี้ครับนะ เกษมนะท่านเกษม แบ่งปันทานสอนอ10หน่วยบน แบ่งปันทานครบสอนอบน ก็แบ่งปัน4 5 6 7 8 9 0 1 2ขาด3ตัวเดียว ขาด3ตัวเดียว รอนะรอคัดนะ ก็ ในทันที่แล้วก็ผ่าน สรุปแล้วก็ มี ก็ผ่านนะท่านผ่านสรุปแล้วก็ผ่าน หลุดนะ4 4หลุด ก็ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัว เป็นแนวทางอีก1ใบ ต่อไปครับใบนี้ก็แนวทาง แนวทางที่ดี8899สมทองจันทินะท่าน ก็แบ่งปันแนวทางล่างตรองนะ ก็แบ่งปัน2แถวจับคู่นะ4 2 ผ่าน 3 1 ผ่าน 8 9 ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแถว6 7จับคู่กับแถว3 4 3ก็แบ่งปัน6 3 6 4 7 3 7 4 6 3 6 4 7 3 7 4ก็ขอบคุณมากครับนะ แบ่งปันรวมก็4ชุดนะ ก็เป็นแนวทางสูตรที่2ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้นะ ก็แบ่งปันชุดล่าง ก็แบ่งปัน05 23 12 27แล้วก็580737 680 306 14 1 8 2 5 3 6 4 6 1 3 3 8 4 5 4 7 4 8 0 1ก็ขอบคุณแนวทางนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ไปต่อกันครับใบนี้ก็เป็นแนวทางแต้ม 10หน่อยนะ593ก็ผ่าน504ก็ผ่าน แนวทางที่แล้ว503ก็ผ่านเต็ม3แนวทางใหม่นี้ครับฝั่ง ขวามือสุดนะ เบ่งบานเต็ม3เต็ม2เต็ม4เต็ม8เต็ม1เต็ม5นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม3เต็ม2เต็ม4เต็ม8เต็ม5ครับผม เต็ม10หน่วยบน ชุมต่อกัน แนวทางนี้ Nychy นะท่าน Nychy นะท่าน แบ่งปันแนวทาง10หน่วย แบบ10หน่วยแบบ7ตัวนะ เราไปชมอดีตกันบ้างนะสรุปแล้วก็ มีหลุดบ้างนะ มีหลุดบ้างเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 8 9 0 1 4 5 7 8 9 0 1 4 5ก็แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทางนะ Nychy นะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้นะ Nychy อีกหนึ่งแนวทาง10หน่วย10หน่วยนะ ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้าง มีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันสูตรนี้8 9 1 2 3 4 5 8 9 1 2 3 4 5แนวทางที่แล้ว6 7 9 0 1 2 3สรุปแล้วผ่านครบนะท่าน0และก็3นะ0และก็3ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารักเอ้ยใบนี้ครับ ท่านนี้ก็ อีกหนึ่งมุมแนวทางหลักร้อยซัก เบ่งปัน4 6 2 7 8 4 6 2 7 8นะ4 6 2 7 8ก็แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณมากท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็ซัดก็แบ่งปัน นับจากฝั่งขวาไปซ้าย5ตัวนะท่าน ในท่านที่แล้ว ผ่าน504ผ่าน593ผ่าน690ผ่าน116ผ่านนะท่าน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน Nychy แนวทาง10หน่วยอีก1ใบ ท่าน Nychy ก็แบ่งปันหลายแนวทาง10หน่วย สุดนี้เราไปชมอดีตกันบ้างอดีตสรุปแล้วผ่านครบนะ ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน3 4 5 6 7 8 9 7ตัวนะ แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทาง10หน่วย ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับตัวเดียวเนาะดับตัวเดียวล่าง อดีตผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8นะ ท่านนี้ ก็แบ่งปันดับ8 1ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลนะ ชมต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัวนะท่านคู่2ตัว เราไปชมกันบ้างนะ418ผ่าน598ก็ผ่านนะ116ก็ผ่าน690ก็ผ่าน593ก็ผ่าน504ก็ผ่านนะท่าน503ก็ผ่าน ก็เป็นแนวทางคู่ตุ๊ดนะท่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้ว97 98 99 47 48 49นะ รวม6คู่ รวม6คู่เป็นแนวทาง ต่อไปครับนะใบนี้เนาะ12ปันนาแบ่งปันแนวทางล่าง แบบ4ตัวครับท่าน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ797 890ผ่าน79หลุดนะ79หลุด17 6 0 4 2 3 1 8 9ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับนะ2 3 4 9 2 3 4 9นะ แนวทางที่แล้ว9016 1,009ครับท่านแนวทางที่แล้วก็ ก็ผ่าน9หน่อยนะ ไปชมกันต่อครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับนะใบนี้ ก็เป็นทานดับ1ตัวหน่วย ดับ1ตัวนะ ก็ แบ่งปัน ดับ6นะท่านดับ ตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณมากครับนะ สำหรับข้อมูล แนวทางที่แล้วก็ดับ8สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ แบ่งปัน10แบบ3ตัวนะ แบ่งปัน10แบบ3ตัว เราไปชมแนวทางที่ผ่านมากันบ้างสรุปก็ผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางที่แล้ว890ผ่าน8ครับนะแนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน4 5 6นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 6แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง10ล่าง ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณมากเลยเจ้าของแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้อีกหนึ่งแนวทางดับ ตัวเดียวนะดับตัวเดียว ก็แบ่งปัน ดับ3นะ แบ่งปันดับ3ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับ1แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ3ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณมากครับนะ ไปต่อกันครับใบนี้ แบ่งปัน2เถียวชูน10 2เถียวชูน10ครับท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน แนวทางที่ผ่านมาชนแล้วก็ผ่านชนแล้วผ่านนะ ชนแล้วผ่าน แนวทางที่แล้วชน8ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับชนไหม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ช่องที่1 5 6 9เที่ยวที่ช่องที่2 3 4 7นะ สรุปแล้วไม่โชนนะท่านไม่โชนนะ ไม่โชนเนาะ จับคู่นะท่านจับคู่นะ จับคู่5 3 5 4 5 7 6 3 6 4 6 7 9 3 9 4 9 7ก็ ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เต้มารวม เต้มารวม3ตัวบนนะเต้มารวม3ตัวบน ก็แบ่งปันแต้ม แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปันอีกแล้วนะส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม9เต็ม4เต็ม5เต็ม7เต็ม3แบ่งปันเต็ม9เต็ม4เต็ม5เต็ม7เต็ม3แบ่งปัน5ตัว5แต้มนะ ขอบคุณมากใบนี้ครับท่าน นี้แบ่งปันทาน10หน่วย2ใบ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้าย10ล่างสรุปแล้วก็ผ่าน ส่วนฝั่งขวาแนวทางหน่วยล่างก็มีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับ ชวนไว้10 901และก็หน่วย780 783นะ783จับชุด9 7 9 8 9 3 0 7 0 8 0 3 1 7 1 8 1 3ในทันที่แล้วจับชุดผ่าน89นะ89ผ่านตรองครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณนะเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง2ตัว ก็ จับคู่2เที่ยวนะจับคู่2เที่ยว เที่ยวที่1 802แล้วก็เที่ยวที่2 3 4จับคู่8 3 8 4 0 3 0 4 2 3 2 4แนวทางที่แล้วก็6 8 6 9 8 8 8 9 0 8 0 9ก็ผ่านคู่09นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 3 8 4 0 3 0 4 2 3 2 4ครับนะขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็10หน่วยล่างนะ10หน่วยล่าง แบ่งปัน1 2 3 4 5 6 6เที่ยวนะ6เที่ยวชนไหมเที่ยวที่1 3 4เที่ยวที่2 3 4เที่ยวที่2 1 2เที่ยวที่4 6 7เที่ยวที่5 4 5เที่ยวที่6 4 5สรุปแล้ว ก็ชูน5ชูน4ชูน3ตัวต่างก็คือ1 2กับ6 7นะ1 2กับ6 7ตัวต่างนะ ก็แนวทางที่ประพันธ์มาก็ชนครบนะแนวทางใหม่นี้ชน แค่4เที่ยวนะ2เที่ยว ไม่ชนครับท่าน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่านนะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะ เราเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไป ก็ขอบคุณอย่างมากทุกกำลังเจอกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาโดยตลอดครับผม ก็ขอบคุณขอสวัสดีครับนะ